บ่มาเบิร์ดสีผมไม่สวยเลย
เรือทั้งสองลำนิ่งแล้ว จับตาดูครับพี่น้อง อกสั่นขวัญไหว เที่ยวที่11แม่บัวลอย พบกับนาคผยององเอ็น ในร่องน้ำน้ำเงิน นาคผยองมาในชุดสีเหลือง เรือทั้งสองลำนิ่งแล้ว หันหัวเรือนิ่ง กรรมการบอกทั้งสองลำพร้อม ออกมาแล้
เอาละพี่น้อง
ว
ต้องหนักใจเมื่อสายน้ำแดงแม่บัวลอยเจ้าภาพจากมหาสารคามพบกับเรือนาคผยององอินในสายน้ำเงินจากจังหวัดกาฬสินธุ์เอาละไว้สู้ขาดใจแล้วแม่จะเว้ย
แม่บัวลอยเรือดีเรือดังจากจังหวัดมหาสารคามบอกว่าอักจับเต็มที่นี่กันสุดๆรอบนี้ไม่เล่นไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยเลยจ้า
ว่าแล้วผ่านมา200 เมตรยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกปักตัวปักปักหลีกทางไม่ไกลด้วยแม่ บัวลอยแม่บัวลอยเห็นเริ่มน้ำแดงเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มตีนี่แล้ว
เอาละตอนนี้ปักปปักปึ้งหลีกไปหลีกไปตอนนี้ในนามของแม่บัวลอยเริ่มตีแรงแซงหนีบัวลอยว่ายังไงนาคผยองจะเป็นผู้ให้คำตอบ
เอาละไว้เอาละวะยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครเป็นใครเอาละไว้พี่น้องสู้ขาดใจในเที่ยวนี้เพื่อศักดิ์ศรีของชาวสารคามเอาละไว้นาไม่ยอมไม่ยอมไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ถอยสักคนขยี้หนีหนีได้หนีไปแม่บัวลอยหนีได้หนีไป
ไม่ยอมไม่ท้อบอกว่ากูไปกูมาลงไปรอบนี้จะไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยเลยจ้า
ว่าแล้ว50 เมตรสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายเจ้าแม่บัวลอยเริ่มแรงเริ่มแรงเริ่มตีนี้มีเท่าไหร่ใส่หมดหัวท้ายท้ายก่อนแม่บัวลอยเริ่มหนี
บัวลอยบัวลอยบัวลอยแล้วก็รวดเข้าเส้นชัย
ครับเที่ยวที่11ตามสุธิบัติการแข่งขันเป็นสายเอกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงแดงให้กับเรือเจ้าแม่บัวลอยจากจังหวัดมหาสารคามเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้ครับ ครับเที่ยวต่อไปเที่ยวที่12